ค่ะสัมภาษณ์อะไรกันนะฮูฮาไปถึงตรงนู้นเลยอะ
แจ็คกี้ไม่ลาเหรอ
ฮะ
อ้าว
ลาดิลาลาลายังลาก่อน
ลายัง
ไม่ลาเหรอ
เขาบอกให้ลาก่อน
ข่าวเลยไม่มี
โอ้
ลาค่ะพี่
เออ
ขอให้ไปดีไปดีนะ
เออ
อันนี้ลาหรือไล่ครับ
ลาหรือไล่
ลาหรือไล่ครับ
ไล่จ้ะ
อาจารย์กี้ครับวันนี้มาร่วมงานวันนี้ครับ
ค่ะ อันนี้เหมือนแก๊งแบบอันตะ
อันตะ
อันตรายที่อยู่แถวปากซอยอ่ะเออ
อเล็กฝั่งนี้แล้วมาฝั่งนี้แล้ว
ฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นมันเหนื่อย
อ่ะเดี๋ยวเอาวันนี้มาร่วมงานก่อนเอามาไปวันนี้มาร่วมงานอะไรครับ
ฝั่งนี้ยังดูเบาหน่อย วันนี้มาร่วมงานค่ะ ก็เป็นการร่วมมือกันค่ะ ระหว่างสถานทูตอิตาลีค่ะ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ของอิตาลีค่ะ แล้วก็ร่วมกับ Shopee ด้วย
เออ
ก็คือเป็นการเอาของเด็ดของดังจากอิตาลีที่เป็นของนำเข้าอิตาลีแท้ๆนะคะ เข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันของ Shopee ก็คือสามารถที่จะซื้อกันได้เลย
ครับ
แต่วันนี้งานที่เรามีก็คือว่าเราจะมีสินค้าบางส่วนที่เอามาให้เห็นกับตาว่าของแต่ละอย่างมันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเรามาเห็นแล้วอยากได้ก็สามารถสแกนได้เลย แล้วก็มีส่วนลดมากมายค่ะ
ครับเรามีเลงอะไรไหมฮะวันนี้
วันนี้ก็จะมากับคุณอเล็กเชเดตก็จะมีความเล็งพวกน้ำมันมะกอกต่างๆค่ะ
แล้วมัน
ใช่เป็น feel เขาพยายามอยากจะให้เราทำกับข้าวให้เป็น
อ๋อ
อยากให้เรามีจิตวิญญาณความเป็นมิสิแม่ศรีเรือนใช
พอเป็นแม่สีเรือนงี้เหรอ อืม
ซึ่งปก่ติเรามีอยู่แล้ว
ไม่มีเลย
เออ
เอาฝากงานหน่อยครับผม
เลิกฝากงานนี้หน่อยลูก
ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ของเด็ดของดังของอิตาลีนะคะ มาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ ก็สามารถมารับชมกันได้มาดูของกันได้นะคะ จนถึงวันที่หนึ่ง ตุลาคม หรือไม่ก็เอาง่ายๆก็คือเข้าแอป Shopee ได้เลยค่ะ
เลิกเหงาเลิกโสดหรือยัง
ยังเลยอ่ะ
อ๋อ
แต่ล่าสุดเขาจับคู่ไปแล้ว
เออ
ปอ
เออ
อ๋อใช่
อ่ะยังไงสิ
feel แฟนเนาะ
คือแฟน
ก็
ทำไมอ่ะทำไมใส่หัว
เอาจริงๆนะ เนี่ยก็รู้สึกว่า เริ่มเบื่อแล้วเหมือนกัน
เบื่อเรื่อง
กับการต้องออกมาพูดว่าไม่ใช่ค่ะ
เบื่ออะไร อ๋อ
ฉันอยากมีจริตที่มีไมค์ล้อมแบบนี้แล้วพูดว่าคุยคุยกันอยู่
แล้ว แต่
แต่มันไม่เกิดขึ้นสักที
อ่ะแล้วแล้วทำไมกับปอถึงไม่ใช่อ่ะ
เออ
คือปอเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว แล้วก็จริงๆอ่ะอันนั้นนะคือวันเกิดนาง เราก็คิดไปแล้วแหละว่าน่าจะไม่ได้ไม่ได้เจอไม่ได้เจอนางอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
พี่ในแคปชั่นมันมีแคปคือเราเข้าใจในสถานการณ์เราก็เข้าใจว่าเออคนอื่นจะเข้าใจกับเราซึ่งเปล่าคนอ่านเราก็รู้สึกว่าแคปชั่นหวานมากซึ่งจริงๆมันไม่มีอะไรเลยคือเขาทำงานอยู่ตรงข้ามเราแล้วเราโทรไป happy birthday เขาอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าอ๋อเขาทำงานอยู่ตรงข้ามเราเอาว่างนี่แกยังไม่ถ่ายนี่แกมากินข้าวกับฉัน
แต่
เราก็แบบเออซื้อเค้กซื้ออะไรเตรียมไว้ความเศร้าของนางก็คือ นางแบบนางเหมือนนางอดทนไม่คือนางคงไม่คิดว่าจะมีใครแบบว่ามาซื้อเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดนางนางก็เลยซื้อเค้กแล้วเป่าเทียนคนเดียว
โอ้
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างพอเห็นตอนเขาเป่าเทียน
เขาโพสต์ลงไอจี
อ่า
แล้วเป็นเสียงแบบ Happy birthday to me Happy birthday นี่แบบทำไมเศร้าขนาดเนี้ยนี่ก็เลยเขียนแคปชั่นไปบอกว่าคือคือไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่าเทียนคนเดียวไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวนะเพราะว่าเตรียมไว้แล้วแค่รอหน่อย
เอ้ย
ก็เลยเริ่มคุยกันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
เออ
อ๋อ
วันเกิดเขาเพิ่งเมื่อวานเองค่ะ
และเหตุเหตุการณ์นี้จะทำให้เขาตกหลุมรักเราไหมคะ
อุ้ย
ก็ไม่นะ
<laughs> หรอ
ก็ไม่เห็นหรอ
อันนี้เราเช็คแล้วเหรอ เราเช็คแล้วเหรอ
ก็ไม่ไม่ไม่มีวี่แววอ่ะ
เออ
มันมีโอกาสไหม มันมีโอกาสแบบผีผลักแบบปะทะกัน
มันมีโอกาสผีผลักไหมถ้ามองในมุมแจ็กกี้นะ ไม่มีกลิ่น
ทำไมเราดูปิดกั้นขนาดนั้นเลยอ่ะ
มันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เออ
เออหรือ
เราปิดกั้นหรือเขาปิดกั้น
ฉันไม่ได้ปิดกั้นนะแต่ว่าก็ไม่หลอกตัวเอง
เออ
มันมันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เออ
หรือว่ารอเขาเริ่มก่อนหรือว่ายังไงคะรอเขาเริ่มเปิดทางเปิดโอกาสก่อนหรืออะไร
เออมันไม่มีกลิ่น มันก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะ
เออ
อ๋อ
พูดขนาดนี้
<laughs> หมายความว่ายังไง
มันก็รู้จักกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
ไม่รู้ว่ามันมันไม่เห็นอ่ะ
เออ
มันไม่เห็นเลย
มันไม่เห็น
มันไม่รู้สึกหรอว่าเคมีเราสองคนมันได้
เออ
รู้
เออ
เออ
เรารู้สึก
เรารู้สึก
เออ
และเราพยายามยัดเยียดความเป็นเมียให้เขาแล้ว
แต่
แต่
ไม่ไม่ถามยัดยังไง
ยัดยังไงยัด
ยัดยังไงยัดยังไง
เวลาที่เราเต้นด้วยกันลง TikTok แล้วเราเห็นว่าเนี่ยเราคือกิ่งทองและใบโยก
เออ ใบโย
ด้วยความเอว
เราคือผีเน่ากับโลงผุ
เออ
ดังนั้นเราก็พยายามบอกเขาว่าเนี่ยดูดิ
แล้วเหมาะกันนะ
มันเหมาะกันมากเลยอะ
เออ
อ่ะไม่งั้นแจ็คกี้แจ็คกี้รู้สึกไงกับการที่เขาเต้นเราเอวเขาบอกว่าเอวใส่
อะไรเงี้ย นาง
ห้าจี เรามองตรงนั้นยังไงบ้าง
เออ
เออด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมานาน
เออ
อ่า
เราก็จะรู้ว่าในทุกการเด้งของเขา มันจะส่งผลต่ออาการปวดหลัง
โอ้โห
อ๋อ
ใช่เราก็จะรู้สึกว่าแบบเหมือนทุกครั้งที่แบบว่าไปไหนมาไหนนึกแบบโอ๊ยแบบเจ็บหลังไปหมดคือนางคงนางคงเด้งมาหลายปีเกินน่ะนึกออกไหมนางก็บอกนางจะปวดหลังแต่ว่าทุกครั้งที่บอกว่าปวดหลังฉันเห็นขึ้นเวทีก็
ก็เด้งต่อ
ก็นึกว่า ห้าจี
เออ
เราเคิร์ฟมาเคิร์ฟมากับ ห้าจี เขาอะ
ไม่ได้คบกับ ห้าจี
เออ
เพราะเราก็ สิบจี เหมือนกัน
โอ้ ก็คือเขาแรงเขาแรงมาเราก็แรงตอบนี่เหรอ่
ใช ดูเวลาเต้นคู่จะมีใครเคยยอมใครที่ไหน
สิบจี เป็นยังไงขอดูแม่น้องมอง สิบ จี หน่อย
ตัวอย่างอ่ะ
หรอ
ได้ไหม
อย่า
ไม่ได้
ชุด
เลย
ชุดรัดเชีย
ไม่ได้ ชุดมันรัด
เออชุดมันรัดชุดมันรัดเออ
จริงๆแจ็คกี้โกงงไหมพอข่าวมันพอเราออกงานทุกอีเวนต์ไงข่าวมันก็จะเปลี่ยนแบบว่าเดี๋ยวครั้งที่แล้วก็เป็นโอตาครั้ง
ค่ะ
โคตะ
นี้ก็เออ
ใช
เออ่
หนุ่มๆเปลี่ยนไปเลือกอีเวนต์
เคมีสาธารณะ
ก็เลยก็เลยบอกไปรอบที่แล้วว่าคือทั้งหมดทั้งมวลที่เคยเป็นข่าวกับเราอะถ้ามันมีคนที่เป็นคนจริงๆบ้างที่แบบ
ที่ผ่านมาไม่ใช่
คุยกับเราอะ
คือแบบมันแค่ชื่อเหรอ
คือแบบเป็นตัวจริงบ้างเงี้ยก็จะรู้สึกดีแต่
อ๋อ
เออ
ว่า มันก็ไม่เคยแบบมันก็ไม่เคยมีตัวจริง
เออ
อยู่ในนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเศร้าอ่ะ
ยืนยันตรงนี้เลย เอาดราม่าเฉย
เออ
แล้วแล้วมันมีคนอื่นๆไหมนอกจากแบบว่าคนที่เราไอเนี่ยเป็นข่าวเรามีคนแบบ
ที่ไม่ได้เป็นข่าว
เออที่ไม่ได้เป็น
ที่ไม่ได้เป็นข่าวอ่ะ
อะมีไหม
ข่าวอ่ะที่มาจีบมีไหม
เออ
มี
มี
อ่ะไม่เห็นเล่าเลยอ่ะ
เออ
เล่าหน่อย
มันก็มี
เยอะไหมมีเยอะไหม
เนี่ยเราอ่ะไม่เห็นเล่าเลย
แปลกๆเออคือมันก็มีเข้ามาบ้างค่ะใช่แต่ว่ามันก็จะแบบไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้เข้ามาแล้วคุยแล้วก็เป็นคนคุยแล้วก็ได้ออกมาพูดอย่างเงี้ยมันมันไม่มันไม่ทันขนาดนั้นมันจะแค่เป็น feel แบบ รู้จักกันพูดคุยกันอ่ะไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้แบบทุกอย่างมันจะเร็วมากใช
อ่ะ เกิด อืม
มีส่งแปลกๆมาไหมส่ง
่
แปลก
แปลกๆส่งส่งรูปแปลกๆส่งรูป
ทรงแปลกทรงแปลกๆเหรอ อ๋อส่งรูปแปลกๆเหรออ๋อ ก็มีก็มีก็มีค่ะแต่
หรือว่าสเปคเราเราเยอะเกินไปกว่านี้
เออคิดเหมือนกันคิดเหมือนกันว่าหรือเราเยอะไปนะหรือว่าเราตั้งสเปคสูงไปหรือเปล่าแต่เราก็รู้สึกว่า
มาแล้ว
เราก็ลดทอนจนไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนี้อะไร
ๆจากเดิมสเปคเราอยู่ที่ตรงไหนนะ
ก็เกตวลินทร์นะคิดดูสิ
โอ้โห
อ่ะแล้วตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้เหลือปออานพได้ยัง
ปออนุอนบ
อุ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะ
ชอบ
อุ้ยบูลลี่บูลลี่
ไม่ไม่ไม่ก็แบบว่าเขาหล่อเขาล่ำอยู่นะฉันยังชอบเลย
อ่ะตอนอ่ะ
เออ
สู้แทนนะอ๋ออ๋อ
ฉันก็ชอบ
อ่ะแล้วตอนนี้สเปคเราเหลือแค่ไหนแล้วอ่ะ
โอเค ก็ คือจริงๆถ้าจะเป็นจริงๆอ่ะขอแค่พื้นฐานความเป็นคนดี
เออ
คือไม่ต้องคือเข้าใจว่าไม่มีใครดีล้นฟ้าหรือว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าพื้นฐานเป็นคนดีรู้ว่าอันไหนทำแล้วถูกอันไหนทำแล้วผิดแค่นี้แล้วก็ลองมาคุยกันก่อนว่ามันสามารถที่จะไปด้วยกันได้ไหม แล้วก็ภาวนาฟ้าฝนอยากจะแบบสัมภาษณ์แล้วมีการประกาศสักทีว่า คุยอยู่จ้า
อ่
อย่าง
เมื่อกี้พี่ช่วย
า
นี้
คนแก่ข้ามถนนเลย
อะไรวะ
คนดีไง
พี่สุดคนดี
แต่เมื่อกี้พี่ก็รู้ว่าเขาเป็นแก
เสนอตัว
ไม่แต่ถ้าให้แจ็กกี้เลือกแบบไปโพสต์พระแม่ลักษมีแจ็กกี้จะเอารูปใครไป
ใช่ คืออะไรวะหรือว่าเคยแล้ว
ไอโทสเหรอจะไปไอโทสพระแม่ลักษมีเหรอ
เออ เออ เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
ก็
เอารูปใคร
ก็ก็เคยแล้ว
เอา
อ่า
หนูหยิบลูกใครไปลูก
หยิบลูกใครไป
หนู
เธอเขาลุ้นมากนะเนี่ย
หนู หนูหยิบหนูไม่ได้หยิบรูปใครคือตอนนั้นน่ะหนูไป ถ่าย YouTube
อ่ะ
แล้วเขาบอกว่าคือหนูถ่ายงานลูกค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าบอกว่าเธอทำไม่ครบ ขอเอาโทรศัพท์ไปทำแบบ ต่อหน้าพระแม่ได้ไหมเขาต้องการเก็บฟุต
ครับ
ไอเราอ่ะก็เปิดแบบ ไอ จีเออแล้วก็เปิด
เออ
ไอ จี แล้วก็ทำเป็นแบบส่องให้พระแม่ดูคือตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ
ไอโทษอะไร
จะเป็นใคร
จะเป็นรูปใครแล้วเป็นรูปใครสรุป
จะเป็นใคร ก็เป็นรูปของคนที่โพสต์รูปล่าสุด
อ่ะใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ซึ่งเดี๋ยวถ้าได้คุยกันจะมาบอก
โอ้โห
อ๋อ
อีเวนต์หน้าเหรอ
คนไทยไหม
คนไทย
ในวงการไหม
ในวงการ
เออ
อ่ะไม่งั้น
พระเอกนะพระเอกไหม
พระเอกไหม
ไม่บอกหรอก
อ่ะไม่งั้นพอเปิด
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวรอบหน้าพี่น้องอีก
พอวันนั้นเปิดพอวันนั้นไม่เปิดไปแล้วก็คือมันมี feedback กลับมายังไงบ้างหรือว่าคืบหน้า
ตอนแรกเราก็แบบเออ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 อย่าง
บอกพระแม่ว่าไง
เออบอกกับแม่
นี้ไง
บอกพระแม่ว่าไง
ว่าไง
บอกให้แม่ว่าให้แม่คะเอาประมาณนี้นะคะคือเราก็ไม่ได้พูดจริงเพราะว่าเพราะว่าลูกค้าอยากได้ฟุตนึกออกไหมคือลูกค้าอยากได้ฟุตเราก็เฮ้
เออ
อ่ะเทปนั้น on air ยังอ่ะเทปนั้น on air ยัง
ให้ให้ลูกค้าได้ฟุต on air แล้ว on air แล้วใช่
เปิดดิ
เราก็แฮ่แฮ่เสร็จปุ๊บเราตอนเราเอามือถือมาดูแล้วก็อุ้ยตกใจ
เป็นลูกเขา
รูปคนที่เพิ่งโพสเราก็จะแต่แล้วแม่จะเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ติดนะ
เออ
แล้วจาก พอนั้นก็ถึงวันนี้เขารู้ยังว่าเรา
ก็เงียบ ก็ยังไม่เห็นหนทางยังไม่เห็นการที่จะแบบสามารถพูดคุยกัน
ไม่งั้นแจ็คกี้ช่วยบอกคำอ่ะสามสามสามคำก็ได้ที่รู้สึกว่าจำกัดความเป็นเขาเราจะได้รู้สึกแบบว่าตีวงแคบมาลง
เข้ม
เข้ม
เกสวลินเหรอ
ไม่ตอบหรอก
อีกคำหนึ่งสองคำ
อ่ะอีกสองอันเข้ม
เข้ม สามคำไม่ไม่รู้แล้วอะ
อ่ะอีกสองอันอ่ะระบุระบุตัวตนเขา
หล่อ
หล่อ
เข้ม
อายุเยอะไหม ล่ำไหม
ก็นั่งอยู่
รัศมีแข
ก็ได้อยู่
เข้ม
เธอรัศมีแข
รัศมีแข ล่าสุดเป็นรัศมีแขแหละก็คือสัมภาษณ์รอบหน้าก็คือไม่มีการปฏิสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นกับคุณรัศมีแข
เบรกเบรก
ผู้จัดการโชว์แล้วนะ
แสดงว่าเราทำสถิติไปแล้วว่าเวลาเราบอกว่า
บอกสื่อปุ๊บ
จะไม่ได้
หายไปเลย
ใช่
หรือว่าต้องเงียบๆแจ็คกี้อย่าแบบกระโตกกระตาก
เออ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ หนูก็เริ่มท้อแล้วว่า
หมอดูบอกว่าไงดวงความรักหมอดูบอกว่าไง
หมอดูก็ หลังๆเนี่ยไม่ได้ดูเลยอ่ะดูเมื่อนานมากมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ได้นานมากมาแล้วเขาบอกไหมว่าเราอัพไหมหรือว่าเราแบบพุ่งพลาดหรือว่ายังไง
เขาก็บอกแค่ว่าเอออาจจะแบบเป็นคนมีตำหนินะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นก็อย่างที่บอกไปอาจจะเป็นต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตำหนิไม่ตำหนิมันก็อยู่ที่จิตใจของเรา ถ้าเราชอบคนนี้แล้วเขามีไฝที่แก้มเราก็รู้สึกว่านี่คือตำหนิแล้ว
เพราะหลายคน
อนันดา
เพราะหลายคนไม่เชื่อว่าสวยขนาดนี้ทำไมยังโสดอาจจะมีเก็บไว้แต่ไม่เล่า
เอาจริงป้าอยากให้เป็นอย่างนั้นมากเลยอะ อยากมีคนเก็บไว้
คนนี้หรือเปล่าคะ
คนไหนคะใช่เทปนี้ใช่เทปนี้ค่ะพี่ดูสิตั้งแต่กี่เดือนไหนอ่ะพี่ดูสิเทปเนี้ย
รู้
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งด้วยค่ะ
รู้สึกไงคำว่าสวยมักนกตลกมักได้เพราะเราดูครบครบสูตรนะคะ
อ่าเดี๋ยวดิฉันจะทำการ อธิบายให้เข้าใจ
ค่ะ
สวยมักนกตลกมักได้มันไม่มีอยู่จริง นะคะเพราะว่าคนที่สวยจะให้คนที่ตลกเป็นคนสะพานเป็นสะพาน
เออ
ให้มันได้ผู้ชายค่ะ
อ๋อ
มันนางคนที่สวยจะยืนรอทำท่าสวยๆแล้วบอกสะกิดบอกอีตลกว่า เธอผู้ชายคนนี้ดีจังเลยอ่ะไปดิวให้หน่อยสิเราอีตลกเนี่ย เนี่ยอีตลกเนี่ยแหละที่จะต้องทำหน้าที่เธอเพื่อนเราชอบอ่ะ เนี่ยไปหาเพื่อนเราก็คือสุดท้ายคนได้คือ
อีสวย
สวย
อ่ะแล้วเราแล้วเราแล้วเราทำยังไงอ่ะกลับบ้าน
เราก็กลับบ้านเราก็ให้เออดูว่าเพื่อนเรากลับบ้านครบทุกคนไหมปลอดภัยหรือเปล่า
เคยเคยลองสลับหน้าที่หรือเปล่า เราเป็นคนสวยบ้างอะไรเงี้ย
เอาจริงๆมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย เพราะว่าทุกครั้งที่ไปกับเพื่อนแล้วตั้งใจ ตั้งใจจะไปก็จะลงเอยที่ร้านไม่มีคน
ไปร้านไหนวะ
ร้านไหนวะ
ร้านไหนเออ
private ไป private แบบปิด private
เออเป็น private เหรอ ปิดปิดปิดเหรอ
มันอยู่ที่ดวงเชื่อนี่ นี่ไปร้านไหนนะโต๊ะฉันน่ะเป็นโต๊ะเดียวตลอดเลย
ฉันว่าชีวิตฉันเศร้าแล้วนะ
ทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ย
ไปไวหรือเปล่า
ฮะ
เราไปสองทุ่มหรือเปล่า
ไปไวหรือเปล่าไปสองทุ่มหรือเปล่า
แต่ฉันก็อยู่ยันจบนะ
ไม่มีคนเหรอ
ก็มันก็ไม่มีคนฉันก็อยู่กับนักร้องตลอดเลย
โอเคเข้าใจได้แล้ว
อืม
โอเคอ่ะเป็นกำลังใจให้นะ
อ่าหวังว่าหวังว่ารอบหน้าเนาะ
ค่ะสักทีนะคะ
เออ
รอบหน้าเนาะ บอล